นักเรียนครับมีใครที่ ทำงานเสร็จครับ เอาออกมาอ่านเพิ่มเติมเอาคะแนนครับ เอาครูอ่านตามก็นับเป็นหนึ่งนะครับหัวเราะหนึ่ง
สับปะรด
เอาสับปะรดหนึ่งเอาไปอ่านต่อ
ใน
เอาอาบน้ำสองในหนึ่งหัวเราะสองได้สามหยุดนะครับเอาวิ่งเอาสามคะแนนเอานะครับถูได้สามหรือยังเอาเข้าแถวไว้ห้าห้าเอาสับปะรดเอาได้สามหยุดนะครับเอาแช่
ใน
แช่ให้ได้สามหยุดนะครับเอาถูเอาตางเอาว่าไง อาบน้ำเอาผ้าเอาได้สามไปเข้าแถวผ้าเข้าแถวครับ สับปะรดครับอ่านให้ได้สามครับ เอาผ้าเอาสองแล้วครับแม่เอานี่คือเด็กที่จดบันทึกเสร็จก่อนนะครับเขาจะได้ร่วมกิจกรรมเอาว่าไงว่าไงแม่ให้ได้สามเอาเร็วๆเอาเอาทางการครูตัดสิทธิ์นะครับ เอาเอาครูตัดสิทธิ์นะครับเอาไม่เสร็จเข้าไปไม่เสร็จเข้าไปแม่ต้องเสร็จนะครับเอาพวกนี้เข้าแถวบอกคะแนนนี่คือเด็ก
ให้กี่คะแนนอ่ะ
ดูหน้าตาเขาหน่อยพวกนี้ทำงานเสร็จนะครับแต่มีบางคนเมื่อกี้ออกมาเพื่อนบอกว่ายังไม่เสร็จออกมาพวกนี้เสร็จทุกคนหรือยัง
เสร็จ
เสร็จทุกคนหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ้าวเดี๋ยวครูให้คะแนนนะครับครับนี่คือวิธีสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้นะครับอ้าวมีคนอ่านอีกคนหนึ่งเอาห้าห้าเร็ว เอาหัวเราะสองเอาสามพ่อพ่อพ่อเข้าแถวครับครับครูก็จะเขียนบันทึกคะแนนร่วมกิจกรรม ลงในบัญชีคะแนนนะครับเด็กก็จะได้คะแนน
คะแนน
นะครับในช่วงที่ทำงานเสร็จก่อนคนอื่นๆนะครับส่วนเก็บบัตรตกไม่ต้องครับ
บอใช่ไหมนะคะ